สวัสดีครับ มาพบกับหนุ่มคนใต้หัวใจอีสานกันอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้เราอยู่กันที่ขอบเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ อ่าเป็นหมู่บ้านบ้านกุดกั้งครับตำบลขนวน อำเภอหนองนาคำจังหวัดขอนแก่นนะครับกำลัง ต่อสู้กับ น้ำล้นตลิ่งนะครับ ตรงนี้เป็นอขอบสันเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ซึ่งระดับน้ำปีนี้สูงมากนะครับ สูงกว่า ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ อีกนะครับ แล้วก็สูงกว่าระดับ น้ำปกติอยู่ประมาณ สอง เมตรหรือ สาม เมตรแล้วนะครับ สังเกตจากต้นไม้นะครับ ต้นก้ามปูต้นนั้นนะครับ นั่นคือจุดที่ ระดับน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย มันเลยมา เกินครึ่งต้นของต้นก้ามปูแล้วนะครับ ก็ปีนี้หนักเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ เสริม กระสอบทรายนะครับ ประมาณ ไม่แน่ใจครับ นับไม่ทันแล้วนะครับ ประมาณ สี่พัน หรือ ห้าพัน กระสอบนะครับ แล้วก็ คิวของ ทรายเนี่ยประมาณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ คิวนะครับ รอบหมู่บ้านความยาวประมาณ สอง กิโลเมตร นะครับ ก็ได้ รับการสนับสนุนและช่วยเหลือจากภาครัฐและภาคเอกชนรวมทั้งชาวบ้านนะครับ หมู่บ้านต่างๆ หมู่บ้านใกล้เคียงครับ รวมทั้งชาวบ้านบ้านกั้งด้วยครับ ที่ เฝ้าระวังน้ำแล้วก็ช่วยกันนะครับ ตลอดนะครับ เริ่มตั้งแต่ตีห้าจน จนถึง ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ แล้วก็สลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับ ว่า ตอนเช้าก็จะมีอีกทีมหนึ่งมาทำนะครับ ตอนกลางคืนก็จะมีทีมเฝ้าระวังนะครับ และคอยแจ้งเตือนกับทุกคนนะครับ ให้ออกมาช่วยนะครับ รวมทั้ง ภาคส่วนต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นงบสนับสนุนจากภาคส่วนหลายๆภาคส่วน นะครับ ซึ่ง ตอนนี้เราสู้น้ำกันมาประมาณสามวันแล้วนะครับ แบบไม่ได้หยุดเลยนะครับ ก่อ ก่อขึ้นมานี่ กระสอบประมาณ หกชั้นแล้วหกชั้นแล้วเนาะ ตอนนี้น้ำก็ยังไม่หยุด ยังไม่หยุดขึ้นนะครับ มันขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่มันขึ้นช้าลงเออพูดอย่างนี้ดีกว่าขึ้นช้าลงนะครับ ก็ ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยครับสู้กันสุดฤทธิ์นะครับสู้กันสุดชีวิตนะครับเพราะว่า ในหมู่บ้านส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุนะครับแล้ว ในแต่ละหมู่บ้านจะไม่ค่อยมีหนุ่มสาวนะครับ ถ้าเกิดน้ำเข้าบ้านเนี่ย การอพยพเนี่ยจะยากลำบากพอสมควร นะครับเพราะฉะนั้น คนที่มีแรงนะครับ วัยรุ่นหนุ่มสาวที่อยู่ในบ้านในหมู่บ้านนะครับก็จะ เข้าใจนะครับก็เลย สู้กันสุดชีวิตนะครับ สู้กันเพื่อ ไม่ให้น้ำเข้าหมู่บ้านนะครับเพราะว่าเมื่อน้ำเข้าหมู่บ้านแล้วเนี่ยมันจะ มันจะหลายเรื่องครับปัญหาเยอะกว่านะครับ อย่างนี้ก็ถ้าถ้าไม่มีของ นะครับ ให้มาต่อสู้นะครับ นี่ครับอย่างเครื่องสูบน้ำนะครับของการไฟฟ้านะครับมาช่วย นะครับ ของเขื่อนนะครับมาช่วย น้ำก็คงจะไม่ลดนะครับถ้าไม่ได้สิ่งของพวก ทรายกระสอบทรายก็ ไม่สามารถที่จะทำได้นะครับ ระดับน้ำในเขื่อนตอนนี้ไม่ต้องถามเลยนะครับประมาณแปดเมตรเก้าเมตรแล้วนะครับจากระดับพื้นนานะครับ จะเห็นว่าถ้า น้ำมันเอ่อนะครับ น้ำตรงนี้เอ่อนะครับ มันก็จะ อย่างคือชั้นสองอยู่ไม่ได้ครับเอาไว้ให้กันจะอยู่บนหลังคาครับจะต้องอยู่บนหลังคานะครับ เพราะฉะนั้น ลูกหลาน บ้านกั้งเขา เข้าใจดีนะครับว่า ถ้าเราเอาไม่อยู่นะครับถ้าเราสู้น้ำไม่ได้นะครับ มันลำบากแน่ๆครับเพราะว่าในหมู่บ้าน มีแค่ห้าสิบครัวเรือนก็จริงแต่ส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุกับ ผู้ป่วยนะครับแล้วก็มีโรคประจำตัวนะครับ ซึ่งจะทุลักทุเลมากๆนะครับ นี่ครับยาวไปนู่นเลยครับ อันนี้เป็นส่วนของอีกด้านหนึ่งของหมู่บ้านนะครับเป็นด้านวัด นะครับซึ่ง ตอนนี้ก็จะก่อกระสอบทรายอย่างนี้ครับ รอบหมู่บ้านเลยนะครับตอนนี้หมู่บ้านโดนล้อมไปด้วยน้ำทั้งหมดแล้วนะครับ ระดับน้ำนะครับที่มันขึ้นมาเนี่ยมันมันชะลอตัวนะครับก็เลย ทำให้มีเวลาหยุดพักกันนะครับหยุดพักเอาแรงกัน หยุดพักนอนกันนะครับผมก็เลย ตื่นเช้ามาผมก็เลยมาถ่ายคลิปให้ดู นะครับว่าตอนนี้ น้ำเป็นยังไง นะครับ อ่าส่วนของผมนะครับผมจะ ผมจะออกมาสู้น้ำกับ ชาวบ้านตั้งแต่ตีห้านะครับ แล้วก็ประมาณแปดโมงครึ่งเนี่ยผมก็จะปลีกตัวไปหาหญ้าให้งัวนะครับซึ่งตอนนี้ ผมไม่มีเวลามา เดินหาหญ้านะครับผม ทางพ่อตาผมนี่ใช้วิธีก็คือไปขอซื้อนะครับ ขอซื้อต้นข้าวในนาของของชาวบ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะ ให้ผมไปตัดหญ้าให้งัวไปตัดข้าวนะครับต้นข้าวให้งัว นะครับ การที่จะเช่านาก็คือก็เสียตังค์ครับคือซื้อเขาเลยนะครับแล้วก็ ข้อดีก็คือว่า ผม ไม่ต้องเดินหาหญ้าครับคือลงไปในนาแล้วก็ตัดข้าวแล้วก็หอบขึ้นมาให้งัวกินได้เลยนะครับมันจะ ช่วย ช่วยเซฟเวลานะครับ แล้วเอาเวลามาช่วยชาวบ้านทำตรงนี้ นะครับ ซึ่งเนี่ยนี่น้องน้องเขาทำแล้วนะครับน้องทำทั้งวันทั้งคืนนะครับคนนี้ ตื่นมาก็เริ่มทำเลยนะครับ แล้วก็ดึกนะครับ เมื่อคืน เมื่อคืนเขาก็อยู่ดึกนะครับ ผมเมื่อคืนผมปวดขานะผม ยกกระสอบไปยี่สิบกระสอบนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ พอดีให้น้องเขาเทมางานเทงานมาฝั่งนี้ฝั่งนู้นผมทำคนเดียวผมเจ็บขาก็เลยกลับไปพักนะครับ เมื่อคืนอยู่ถึงกี่โมงอะ
สามทุ่มเกือบสี่ทุ่มผม
อ๋อ ก็หลังจากที่พี่เดินออกไปแล้วใช่ไหม
ใช่
ถ้าเขาบอกว่าห้าสิบเซนใช่ไหม
ใช่
พี่ดูในข่าวนะแปดสิบทั้งนั้นเลยไม่มีคำว่าห้าสิบเลยนะ แล้วตอนเนี้ยดูแล้วเนี่ยคือมัน
มันขึ้นแล้วนะ
มันเลยห้าสิบเซนไปแล้วเด้ จากระดับพื้นที่เขาบอกนะ พี่ว่าคิดว่าแปดสิบเซนว่ะ เสริมเสริมดีกว่า
เสริมอย่างน้อยต้องวันนี้ต้องเสริมขึ้นอีก
ไม่ไว้ใจ สอง
สอง
สองหรือเออประมาณสองชั้น
สองสองชั้นนะ
นี่ครับก็ได้ชาวบ้านช่วยกันนะครับ นี่ครับ บางคนก็มาจากกรุงเทพนะครับ อย่างน้องคนนี้มาจากกรุงเทพนะครับ กลับมาช่วยนะครับ จุดที่ผมยืนนี่จะเป็นจุดสันเขื่อนนะครับ ขอบสันเขื่อน นะครับนี่ผมให้ดูนะครับว่า จุดที่ผมยืนสอบสันเขื่อนตรงนี้ครับ ระดับน้ำขนาดนี้นะครับ เทียบกับวัดนะครับ โบสถ์วัด เนี่ยครับ คือลงไปข้างล่างนี่มันคือหมู่บ้านนะครับ และนี่ก็คือ ระดับน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดน้ำเอ่อขึ้นมาปั๊บนี่มัน ชั้นสองก็ไม่อยู่นะครับ ชั้นสองของบ้านก็ไม่อยู่ นะครับ เพราะฉะนั้น ลูกหลานบ้านกั้งสู้กันเต็มที่ครับ สู้กันแบบว่า มีบาดเจ็บก็มีนะครับ ตะปูกระเบื้องตำนะครับ แล้วก็โดนมดกัดนะครับ มดกัดมดแมลงต่อยนะครับ แล้วก็ มีน้ำกัดเท้านะครับ ก็ เสียแรงงานไปหลายคนนะครับ เพราะว่าต้องให้เขาพัก พักเพื่อถ้าเกิดไม่พักนี่มันจะมีผลตามมาเยอะนะครับ อย่างบาดทะยักเอยอะไรเอยนะครับ ก็เลยต้อง บังคับให้เขาหยุดนะครับ แต่เขาก็ไม่หยุดนะครับ เขาก็ ขับรถตระเวนดูนะครับ ว่าจุดไหนเสี่ยงไม่เสี่ยง แล้วก็วิ่งมาบอกทีมนะครับ เพื่อที่จะไปเสริมกระสอบทรายนะครับ ฝั่งนี้นี่ยังปลอดภัยอยู่นะครับ อันนี้ให้ดูครับ นี่คือวัดนะครับ นี่คือวัด นี่คือระดับน้ำ นะครับ ของเขื่อนนะครับ นี่ครับ งั้นก็มีทางเดียวครับ คือต้องสู้ครับ แต่สู้เรามีแรง กายนะ เราสู้ ได้แค่แรงกาย แต่ถ้าเราไม่มีของไม่มีอุปกรณ์เราก็สู้ไม่ได้นะครับ ซึ่งก็โชคดีนะครับ ที่ทาง ผู้บริหารนะครับ ของหมู่บ้านเนี่ยสามารถที่จะร้องขอ อุปกรณ์แล้วก็สิ่งของ เพื่อจะมาสนับสนุนการ ต่อสู้ของชาวบ้าน เพื่อสู้กับน้ำนะครับ ก็ถือว่าโชคยังดีนะครับ ตรงนี้มันมันเป็นโพรงนะครับ ตรงนี้เครื่องตัวนี้หยุดหยุดเดินไม่ได้นะครับ หยุดเดินน้ำไม่ได้นะครับ เครื่องตัวนี้ ฝั่งนี้ก็ต้องเสริมแล้วครับเหลือหนึ่งกระสอบ นะครับแต่ก็ยังปลอดภัยอยู่นะครับยังถือว่าปลอดภัยอยู่ อันนี้ถ้าไม่มีการร่วมแรงร่วมใจไม่มีความสามัคคีกันนี่จบเลยครับหมู่บ้าน ครัวเรือนที่อยู่จริงๆมีแค่ห้าสิบครัวเรือนนะครับ ซึ่ง หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่มาช่วยงานตรงนี้มีนับหัวได้เลยนะครับมีไม่ถึงยี่สิบคนนะครับคนในหมู่บ้านที่มาช่วยกันนะครับ ก็เอายี่สิบคนนี้สู้กันเต็มที่ครับมันก็เลยได้ภาพนี้ออกมานะครับ ด้วยการสนับสนุนจาก หลายส่วนหลายภาคส่วน นะครับ อันนี้เป็นเส้นทางเดียวนะครับที่ออกออก นอกหมู่บ้านได้นะตอนนี้นะครับ ด้านอื่นนี่ปิดกระสอบล้อมหมดแล้วนะครับเพราะว่าเอาน้ำไม่ได้นะเอาน้ำไม่อยู่มันสูงมากนะครับ มันสูง สองสาม เมตรเลยนะก็เลยต้อง ทำกระสอบกระสอบกั้นขึ้นไปประมาณสิบชั้นนะครับแล้วก็ สี่แถวนะครับรองลงมาด้านหลังนะครับ ไม่นั้นจะออกไม่อยู่ นะครับ นะครับ อันนี้เป็นเรือของ อีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับเขาก็เอาเรือมาจอดไว้ตรงนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นจุดที่ใกล้ที่สุดที่เขาจะออกไปสู่โลกภายนอกนะครับ มีหมู่บ้านอีกอ่า ถัดไปที่ ตรงที่ผมอ่าถ่ายคลิปตอนแรกนะครับมีอยู่สองหมู่บ้านนะครับคือวังหินซากับหนองผู้นะครับตอนนี้น้ำท่วมไปหมดแล้วนะครับซึ่ง เขาต้องใช้เรือสัญจรนะครับ ตอนนี้ก็บ้านกั้งนะครับประการต่อไปคือบ้านกั้งครับ บ้านกั้งก็ยังสู้สุดฤทธิ์นะ น้ำเอ่อข้ามแล้วนะครับตรงนี้ เมื่อคืนยังไม่ได้เอ่อข้ามนะครับ ตอนนี้น้ำเอ่อข้ามแล้ว ถ้าน้ำเอ่อข้ามนี้มันมีผลก็คือว่ามันเป็นเส้นทางสัญจรเส้นเดียวที่เรามีอยู่ตอนนี้นะครับ นี่ก็เป็นรถหกรถหกล้อ ขนทรายนะครับขนทั้งคืนนะครับรถหกล้อ พักตอนเที่ยงคืนนะครับ เพราะว่าพักตอนคืนเพราะว่า ไม่มีจุดลงทรายนะครับ นี่เป็นจุดเป็นจุดเดียวที่เข้าออกหมู่บ้านได้นะตอนนี้นะครับแต่ทีนี้ ถ้าน้ำขึ้นอย่างนี้เดี๋ยวดินจะทรุดแน่นอนครับ <coughs> พอดินทรุดแล้วเดี๋ยวจะต้องเสริมทรายไปนู่นเลยครับไปนู่นก่อน เมื่อวานยังไม่ข้ามนะครับ เมื่อวานเมื่อคืนนะครับเมื่อคืนตอนสองทุ่ม ผมมาดูยังไม่ข้ามนะครับ อันนี้เป็นจุดแน่งัวที่ผมเลี้ยงนะครับตอนนี้น้ำก็ไปฝั่งนู้นแล้ว นะครับถ้าน้ำเขือสูงขึ้นกว่านี้นี่ตรงลานตากข้าวก็จะ ถูกน้ำท่วมนะครับ ตอนนี้เส้นนี้ที่มันกั้นน้ำกับหมู่บ้านได้ได้ไว้ก็คือถนนตรงนี้นะครับ ซึ่งดูแนวโน้มแล้วตรงนี้น่าจะมีท่ออาจจะต้องอุดท่อ นะครับต้องอุดท่อ ตรงนี้อาจต้องวางเครื่องสูบน้ำนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันที ไปดูก่อนเครื่องสูบน้ำเหลือไหมนะครับ ซึ่งผมทำไม่ได้นะผมต้องแจ้งนะครับผมได้ข่าวได้ ดู ได้ข้อมูลแล้วผมก็จะต้องเอาไปแจ้งให้กับ ฝ่ายบริหาร นะครับ เพื่อที่เขาจะได้สั่งการนะครับ แล้วก็มอบหมายงานกระจายทีมนะครับ ซึ่ง ในตรงนี้ก็ไม่ใช่หน้าที่ของผมนะครับ อันนี้เป็นเต็นท์ที่ทำเอาไว้นะ เป็นเต็นท์ศูนย์ เขาเรียกอะไรนะ เป็นเต็นท์อำนวยการนะครับ อันนี้เป็นเต็นท์สำรองนะครับ เป็นจุดสำรองนะครับ แล้วก็ เพื่อนๆนะครับ ในหมู่บ้านก็จะขนขนของขนรถใหญ่ๆมาไว้ตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นจุดที่สูงที่สุดนะครับ ของหมู่บ้านแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงัวควายอะไรต่างๆก็อยู่นี้นะครับ แต่ของผมเนี่ย ของทั้งหมดยังอยู่ที่บ้านนะครับ ยังไม่ได้ออกมานะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันหน้าหมู่บ้านกันนะครับ นะครับ อันนี้ ทีมงานคุณภาพครับ <laughs> ถ่ายคลิปอยู่พี่ ไม่ได้ถ่ายคลิปนานแล้ว <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตทานข้าวก่อนนะครับ อาจจะมีแสงเสียงแทรกนะครับ เพราะว่าเขาเปิดเครื่องเสียงนะครับ ผมก็พยายามมาไกลแล้วนะครับ เพื่อที่จะล็อกเครื่องเสียงอัดตรงนี้อาจจะไม่ได้ยินนะครับ นี่ครับ นี่คือระดับน้ำนะครับ ที่อยู่บนพื้นถนนนะครับ ความสูงก็ประมาณหนึ่งเมตรกว่าๆนะครับ นี่เฉพาะถนนนะ ถนนที่เข้าออกหมู่บ้านนะครับ เป็นถนนเส้นหลักนะครับ นี่ครับ ไม่ต้องนับกระสอบเลยครับ กระสอบสูงประมาณสิบชั้นได้เลยมั้งผมไม่แน่ใจนะครับ นี่เป็นระดับน้ำนะครับ นี่ครับก็ปิ่มปิ่มนะครับ คือตอนนี้ ตอนนี้ แรงงานนะครับ แล้วก็ชาวบ้าน แรงงานแล้วก็ชาวบ้านสู้กัน สู้กันวันต่อวันนะครับ เพราะว่ามันทำไม่ทันจริงๆครับ เนื่องจากว่าหนึ่งล่ะแถบนี้นะครับ วัสดุต่างๆที่เอามาใช้ในการกั้นน้ำเนี่ย มันเริ่มขาดนะครับ เพราะว่าทุกหมู่บ้านมัน มันมีประสบปัญหากันหมดนะครับ บางหมู่บ้านนี่ก็หาของไม่ได้ เขาก็ต้องอพยพนะครับ อันนี้ที่ผมมาก่อเมื่อคืนนะครับ นะครับ คนเดียว <laughs> ก่อตรงนี้เสร็จผมกลับบ้านเลยนะครับ เพราะว่าสู้ไม่ไหวนะครับ เหนื่อยนะครับ ก็ให้น้องๆสู้ต่อนะครับ <coughs> ครึ่งกระสอบนะครับ ตอนนี้ต้องมาเสริมแล้วนะครับ น้ำกำลังจะล้นนะครับ อันนี้ ตรงนี้ที่จริงแล้วผม ผมกับทุกคนลงความเห็นว่าไม่ควรจะก่อ ก่อฐานกระสอบทรายบนฐานของคันแทตรงนี้นะ เพราะว่ามัน มันไม่มั่นคงเสียเลยนะครับ แต่ว่าหลายๆท่านเขาบอกว่าถ้าไปเริ่มใหม่ตรงจุดอำนวยการตรงนู้น ตรงนู้นนะครับ มันจะ มันจะลำบากนะครับ เขาท้อเขาไม่อยาก เขาไม่อยากทำตรงนั้นนะครับ เขาจะทำตรงนี้ต่อนะครับ ก็เลยก็ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็นี่ก็อุดไว้นะครับ <coughs> คือตรงนี้คันแทตรงนี้มันไม่ได้ทำมาเพื่อรับรองรับสถานการณ์ตรงนี้นะครับ คันแทมันเล็กมากนะครับ ก่อกระสอบได้แค่ชั้นเดียวนะครับ แค่แถวเดียวนะครับ ถ้าก่อมากกว่านี้ หรือก่อสองชั้นมันไม่ได้นะครับ ถ้าก่อสูงกว่านี้ก็โอกาสเสี่ยงที่กระสอบมันจะพังถล่มลงมาก็มีสูงนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยคุยกับทีมงานพยายามทำกระสอบให้แบนที่สุดเท่าจะแบนได้นะครับ เพื่อเพื่อเน้นด้านกว้างแทนจะแทนจะเน้นด้านสูงครับ แต่อาศัยกระสอบต้องเยอะหน่อยนะครับ เปลืองกระสอบเยอะหน่อย แต่ว่ามันก็ช่วยได้ในเรื่องของความแข็งแรงครับ การก่อกระสอบทรายกั้นน้ำนี่ <coughs> เราต้องมีเทคนิคนะครับ คนที่ไม่เคยก่อเนี่ยอยู่ๆไปก่อนี่น้ำทะลุนะครับ เสี่ยงนะครับ เพราะนั้น ต้องเรียนรู้กับคนที่เขามีประสบการณ์นะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ อย่าไปทะลึ่งทะเลอะทะล่าก่อเองครับ เพราะว่า มันมีศาสตร์และศิลป์อยู่นะครับ ก่อไม่ดีพังนะครับ ก่อไม่ดีน้ำซึมน้ำรั่วนะครับ เพราะ มันมีหลายจุดนะครับ ที่มันรั่วมันซึมนะครับ เพราะว่าเขามาเขาต้อง เอ่อคน เขาอยากช่วยเนาะ แต่เขาก็ลืมไปว่าตัวเองเนี่ยเขา ยังไม่เคยไม่เคยวางนะครับ ก็เห็นเขาวางก็วางกันตามเขานะครับ แต่ว่าไม่ได้ศึกษาลึกซึ้งยังไม่มีความรู้มากพอ แต่ลึกซึ้งพอว่าเออวิธีการก่อกระสอบทรายที่ถูกต้องต้องก่อยังไงนะครับ มันมีหลายเทคนิคนะครับ มันมีหลายแบบนะครับ เพราะฉะนั้น ก่อยังไงน้ำอยู่เนี่ยคือประเด็นสำคัญเลยนะครับ ส่วนน้ำที่เห็นว่ามันซึมๆอยู่นั่นนี่คือ พื้นขอบคันแทไอ้พื้นพื้นพื้นขอบ ขอบอ่าสันเขื่อนนะครับ ซึ่ง มันเจอรากไม้นะครับ แล้วต้นไม้มันตายนะครับ มันพอมันตายปุ๊บมันย่อยสลายนะครับ มันก็เลยทิ้งโพรงเอาไว้นะครับ ซึ่งตรงนี้เราต้องใช้วิธีก็คือเช็คทรายอัดนะครับ พยายามอัดให้อยู่นะครับ แต่มันก็ อยู่ได้เท่าที่เห็นนะครับ มันก็พยายามเต็มที่นะครับอย่างตรงนี้เป็นจอมปลวกนะครับ ก็อัดกัน อัดกันสุดๆนะครับ แต่มันก็ยังซึมอยู่ดี นะครับ อัดยังไงก็ซึมนะครับ เพราะว่ามัน ข้างใต้ของกระสอบพื้นกระสอบที่วางอยู่เนี่ย มัน มันเป็นโพรงนะครับ ก็จะทำได้เท่าที่ ทำนะครับ เพราะว่าน้ำที่ซึมก็ ถือว่าเล็กน้อย ก็ใช้เครื่องสูบน้ำสูบเอานะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปใกล้ไม่ได้นะ เพราะว่าเสียง เสียงของเครื่องเสียงดังครับ เดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์นะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพราะวันนี้ก็คงจะต้อง สู้กันนะครับ จนถึงวันที่สิบห้านะครับ วันนี้วันที่เก้านะครับ ยังสู้กันอีกเกือบอาทิตย์นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ก็ต้องสู้กันวันต่อวันนะครับ เพราะว่า ด้วยของและแรงกายของ ผู้คนของกำลังคนมีเท่านี้นะครับ ตรงไหนที่ที่ค่อยที่มันสูงก็ไอ้ที่น้ำสูงนะครับกำลังจะเออก็จะ ทยอยมากั้นตรงนั้นนะเฮโลกันมากั้นตรงจุดที่เสี่ยงนะครับ จุดที่ไหนที่ไม่เสี่ยงก็ปล่อยไปก่อนนะครับ ก็คือ ตอนนี้ทำ วันต่อวันต่อสู้กัน วันต่อวันนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าน้ำจะขึ้นไปอีกเยอะแค่ไหนนะครับ ก็ทำกันจนกว่าจะสุดความสามารถนะครับ ต่อสู้กันเต็มที่นะครับ โอเคครับ นั้นผมขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ